โอ้ไว้สิครับ
มันเบอร์ผู้ใดล่ะ เบอร์ไผ จักแล้ว
ว่าจะออกข้อหัดมัน คนว่าเฮ็ดแล้วมันบ่ได้ส่งอันโทรศัพท์ไปบ่ได้
อืม
ไหน
ส่ง SMS บ่ได้
ที่บ้านป่านี่
เดี๋ยวผมจะลงอันนั้นให้ดอก เขามึงนี่ดีนะดอก ตัวใหญ่อยู่
ยัง
อืม มันก็คือคนยิ้มนะเพิ่นคือคล้ายๆอยากเว้าเนาะ
เออเอาโลดเอาโลด
คล้ายๆอยากเว้าเลย
หาอยู่บ้าน
บ่ดิ้นจับบ่ดิ้นเด้
อืม
ปลาคอนี่ซ้ำแขนนี่ก็ดิ้นบักอย่างแห้งแล้วดิ
โอเคโอเค บ่
ถ่ายวิดีโอไว้เพราะว่า นี่
เอาลงในน้ำไทยใกล้ๆก็ได้มันชัดอยู่นี่ เนี่ย ไทยอาวุธตัวก็ได้ เห็นว่าเห็นชัดว่า
เห็นอยู่
เออเอาช่วงๆนี้มันก็ได้ อยู่บ้านไหนครับ โอ้โห
ว่าจะเบิ่งแต่เมื่อคืนนั่นล่ะอัน บ่ได้มาว่าคนหลายเนาะบ่มาดอก
วันเด็กน้อยเขามาเฮ็ดเขาส่งอันนั้นไปบ่ได้เลย MMS ก็บ่ได้ <laughs> เขาเฮ็ดเจ้า
อืม
เมื่อวานนี่ เอาแล้วแต่สุสิเฮ็ดเถอะว่า
มันก็เฮ็ดเป็นอยู่หาน
เขาส่งเป็นอยู่แต่ว่าส่งบ่ได้มันต้องสมัคร มันต้องเปิดสมัครอิหยังบ่
ว่าจะออก
นี่หยังคือสิบ่เจริญ
ออกข้าวก็ได้
ลูกเกแดง ทำไมมันถึงจะไม่เจริญ
ออกรายการก็ได้ไปเสียเงิน
เอื้อนเราเนี่ยย่ายแดงไปเบิ่งป่าอยู่บ้านเล็กมีสามตา ย่ายนี่หายมัน <laughs> ป่าแมงจังไดมีสามตา
ผู้ใด
ย่ายแดงหายมันไปบอกย่ายแดงก้อนหมูเลยนะ มึงบ่มาเบิ่งมันเครียดเดี๋ยวพ่อเห็นไพ่กระเป๋าใส่เสื้อผ้านี่เป็นซักคนอย่างเดียวนะ โอ้บักเล็กๆบักตีเล็กไปเนี่ย ก็มือ ลูกมันมาขายบักนัดแล้วมืออื่นมาถึงเครียดเลยข่อย
จะมีสามดังเนาะ
ครับมีสามดัง
สามหูหายใจ
เออ แล้วก็อ๋อปกติปลาคอไม่หนวดมัน มึงหนวดเด่นสองหนวดสองปากหนวดอันนี้เป็นห้อยปากที่นี่นี่ก็เป็นปาก มึง
ปากสองสั้นเนาะ
ตะเข็บขางคือยังปลาคอเนี่ยคือยังมีห้อยหยิบเห็นบ่ ไล่ลงมาจากนี้เลยเห็นบ่ แล้วมาอย่างนี้เลยเห็นบ่ เห็นบ่ปกติเอาหาบ่เห็น บ่มีที่ปลาคอเกลือ ทั้งสองข้างเลย
นี่ก็มาบ่ไหวติ
ว่า ไปโรงเรียนมื้อเช้าวันนึง
คนนั้น คนจับนี่ก็บ่อยากดิ้นเลย
บ่
ให้จับดีๆตาเพิ่นหลักๆ
เอามาได้4 มื้อนี้นี่ครับนี่
สี่มือบ่
เออ4 มื้อนี้แล้วนี่
มามื้อเดียวทางไงจ้อย
บ่กินหยังนี่เนี่ย เอาเขียดเอาขี้กระเดือนให้กินก็บ่กิน
อืม
เอาหัวอาหารลงแหงสิก็บ่กินนี่ เบิดคืนก็เบิดคืนสอดแจก ลูกข่อยได้ที่หนึ่งยังว่ายายแดงสอบปีนี้นะ อันนี้ผู้เดียว มันแล่นออกมาพอนึกว่ายังพอย่านผีหลอกไว้เห็นเอาไปอ้างแพ้ก็ไปอ้างเบิดเขาจอดเด็กขึ้นปหนึ่ง <laughs> แต่มีผู้เดียวไอ้ตีก็มัน
อุกแลติ
อุกไรอ่ะ
ฮะ กิน
มันก็ได้ขึ้นผู้เดียว
มันบ่มีคนนี้ อนุบาล
ลงไปกูเห็นบักกันจงลงไป ถือกล้องลงไปบักจงนี้บ่มีใครอยู่หันใจคนกูเล่นหนี
<laughs> ถือมาไหมแท้แม่
แล้วมันนี่ก็คือ
ถือมาแท้แม่เขาสิจับให้
78ก็ถือก็ได้ล่ะถ้าคน
ยังอยู่ยังอยู่
ถ้ามานอนตาเดียวเมาเมาเว้ย
พี่แดงเขาทำไม่เงินมาไม่อยู่เนาะ
บอกไปจูนโทรทัศน์ให้แล้วว่าท่าน
ไอ้ต่อไปไหน
ซื้อหรือกิน
ไปซื้อตำบักหุ่งไปยังว่าถ่าอยู่นี่นะหิว
เอารถผู้ใดมาล่ะลูก
โอ
ข้าวอ้ยู่นี่
ป่านนี้บ้อนมาวันนี้นะ มันสิไปไสท่านมันสิ
คนหลายอยู่เลย
เมื่อคืนไทยบ้านน้ำของเพิ่นมาเบิ่งเต็มตัว
ไป
<coughs> แม่สาวไอ้อิหยังก็ นี่บ่ ลูกพ่อเบาวันดีบ่อยู่เทิงบ้านเทิงก็มาหลายคนอยู่
อีสัง
แม่เอ้ย แม่สาวมันแม่สาวสัง
อีหวัง
เออ
โอ้คนหลายๆ คิวที่สุดท้าย
หลายว่ะ ผมไปเที่ยวตลาดไป
มาเบียง เอาทำไปเจ้านะ
แต่แม่เป็นบักเฝ้าไปกินเขาแม่
กูได้ถาม
ออกแพงคือขึ้น
แม่กามันตกอยู่เด้ออยู่เทิงเฮือน
ปิดกับบ่โดดที่นี่แต่ว่าย่านไก่ มันจิก